เฮ้ยทุกคนคือผมเนี่ยก็เกือบจะลืมเจมส์บอนด์ไปอยู่แล้วนะ คือจริงๆมันควรต้องฉายตั้งนานแล้วแต่ว่าโควิดมาเนี่ยก็เลื่อนกันแล้วก็เลื่อนกันอีกนะฮะ เลื่อนจนแบบว่าไอ้สปอนเซอร์ที่อยู่ในหนังเนี่ยไอ้พวกแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าต้อง reshoot เลยนะครับเพราะว่าแบบมันล้าสมัยไปแล้วอะไรเงี้ยเออนะอ่ะไปดูกันตัวอย่างสุดท้ายของสุดท้ายนะฮะ
Name? Bond. James Bond.
เจมส์บอนด์อยากดูแล้วเนี่ยอยากจะดูในโรง
So you're not dead.
ดูที่ว่าจะเผยฉากอะไรมาอีก
I missed you. James?
You don't know what this is.
เจมส์บอนด์นั่นกลับมาแล้ว
When you're ready.
You're late.
โอ้ No time to die โอ้อยากดูจังเลยอ่ะ
Why would I betray you?
We all have our secrets. We just didn't get to yours yet.
โอ้อันนี้น่าจะเป็นฟุตที่มาจากตัวอย่างเก่าหรือเปล่า
The world is arming faster than we can respond.
แต่ก็ถือว่าน่าดูมากนะครับสำหรับเจมส์บอนด์ภาคนี้แล้วก็คำรีวิวคำวิจารณ์สำหรับคนที่ได้ดูแล้วคือดีมากอ่ะแล้วเป็นหนังภาคสุดท้ายที่แดเนียลเครกจะรับบทเจมส์บอนด์นะทุกคน
You're the only one I trust for this.
The world's moved on, Commander Bond.
ไหนๆดูแล้วนะขอ react ไปด้วยเลยคือมันดีอ่ะแล้ว
So stay in your
นางเอกคือคนผิวสีคนนี้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นต่อไปนะฮะ
The one that works.
I thought you two would get along.
Name? Bond. James Bond.
So you're not dead.
Hello, Q. I've missed you.
It's the most valuable asset this country has. If you feel yourself losing control,
I'm not going to lose control.
James?
You gave up everything for her.
น่าจะมีเรื่องของการทรยศหักหลังพอสมควรนะสำหรับภาคนี้
It'll be the death of you.
What is it?
You don't know what this is.
มาแล้วฮะตัวร้ายของเรื่องนี้ Bohemian Rhapsody นั่นเองนะฮะ
History of
อะไรอ่ะคนที่รับบทเฟรดดี้เมอร์คิวรีนะฮะ
I could be speaking to my own reflection. Only your skills die with your body. Mine will survive long after I'm gone.
History isn't kind to men who play God.
อืม มาแล้ว โอ้โหชอบช็อตนี้มากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ คือมัน April สองพันยี่สิบ แต่ว่านี่มัน สองพันยี่สิบเอ็ด เกือบจะเลยครึ่งปีจะถึงปลายปีอยู่แล้วนะฮะ ก็เขาบอกว่าเข้าตุลานี้เนาะทุกคนก็รอดูมากๆเลยสำหรับเจมส์บอนด์ภาคใหม่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเอ่อ ผมรอลุ้นนะฮะว่าเรื่องนี้จะได้ฉายโรงหรือเปล่า ผมไม่อยากจะให้มันไปแบบ เอช บี โอ Go เลย รู้สึกว่าหรือ Amazon Prime อะไรเงี้ย เออ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าค่าย เอ็ม จี เอ็ม เขาขายให้กับทาง Amazon แล้ว แต่ว่า Amazon เขาก็บอกว่า โอเค ตอนนี้ยังไงก็ตามเรื่องนี้จะต้องฉายโรงก่อนนะฮะ แต่ว่าบ้านเรานี่สิ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่ามันแบบ มันรู้ดูแล้วสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะ คือเรารู้สึกว่า ไม่น่าจะได้ดูหนังในโรงในเร็วๆวันนี้แน่นอนอ่ะ เออ นะฮะ ก็อ่ะ ไปรอดูนะครับ ผมอยากจะดูมากเลยคือบทบาทของ Daniel Craig มาปะทะกับลามี่มาเล็กเนี่ยแหละนะครับ ที่เป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะฮะ หรือว่าคนที่รับบทเป็น วงควีนโบฮีเมียนแรปโซดี้อ่ะ เออ นะฮะ คุณอะไรล่ะ เฟรดดี้เมอร์คิวรีใช่ไหม ก็พอมาเป็นตัวร้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ คริสตอฟวอลซ์อย่างเงี้ย เออ มีนักแสดงแบบที่มากฝีมือมากมายนะครับ ที่เข้ามาร่วมแสดงเนาะกับหนังเรื่องนี้นะ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับใครที่ชอบ reaction ของผมนะฮะ หรือว่ารีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ NapatSL หรือว่าช่อง Big Napat Viral Story ใน อ่า YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ